ผมอันแน่ทัวร์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านซิ่นดาดนะครับบุฟเฟ่หมูกระทะบุฟเฟ่อยู่ตรงบริเวณ ตรงทางแยกนะครับที่เป็นอนุสรณ์ท่านไกรหารพรหมวิหารนะครับ ด้านหน้าผมนะครับ แล้วก็ ที่นี่ครับเป็นสามแยก ในส่วนของเมืองหลวงพระบางนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ หน้าร้านซิ่นดาด ในเมืองหลวงพระบางกันหน่อยนะ พอดีผมแวะมาทานอาหารเย็นครับ แล้วก็เลยอยากจะลองมากินซิ่นดาดหน่อยก็แวะมาที่ร้านนี้นะครับ ร้านซิ่นดาดบุฟเฟ่หงทอง นะครับ มีเบอร์บอกด้วย ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า เก้า สอง เก้า สี่ เจ็ด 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 นะครับผมพาไปดูบรรยากาศแล้วพากิน ซิ่นดาด ในเมืองหลวงพระบางกันหน่อยเด้อ ครับ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารบุฟเฟ่บรรยากาศบุฟเฟ่บุฟเฟ่สบายๆเพลงเบาๆนะครับ แล้วก็ เหมือนกับประเทศไทยแล้วนะครับ ก็ทุกอย่างก็เหมือนกัน ถ้ารายหัวอยู่ที่หัวละสองร้อยบาท เป็นชุดก็ได้สองร้อยกว่าบาทนะครับ นะครับ ก็ดูบรรยากาศเอานะครับ ในส่วนบุฟเฟ่ของ ประเทศลาวที่แขวงหลวงพระบาง ทำมาอันแน่ทัวร์อันแน่ทัวร์ก็พากินพาเที่ยวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ เนื้อที่ นำมากินหรือนำมาย่างนะครับ ว่าเหมือนกับประเทศไทยเราไหมเนาะ นะครับ อันนี้ก็ดูนะมีกุ้ง มี เนื้อ มีปลาหมึก มีไก่ ปูอัด ไข่ เหมือนเหมือนกันเลยเนาะ ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องผักวุ้นเส้นนะครับ โอ้ ผักที่นี่ดูท่าทางสดครับ ชอบผักสดๆอย่างนี้ครับ เพราะว่าประเทศไทยเราสารพิษทั้งนั้นเลยครับ เร่งสารเร่งอะไรบ้าง ไม่ใช่สารพิษคือเป็นยาเร่งมากกว่าแล้วพวกยาฉีดฆ่าแมลงนะครับ ก็ ผมแนะนำว่าที่ลาวนี่น่าสนใจในส่วนของเรื่องพวกผัก อาหารอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงเกี่ยวกับ การปรุง น้ำจิ้มนะครับสำหรับ จิ้มกับ เนื้อซิ่นดาดเรานี่เอง แน่ทัวร์นะครับ ให้ดูบรรยากาศภายในร้านสักครู่หนึ่งแล้วก็สั่งซิ่นดาดไปแล้วหนึ่งชุด แล้วก็จะไปทานแล้วนะครับ ฟังบรรยากาศเพลงลาวเดอร์นะครับ นะครับ ผมมาถึงโต๊ะแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำซุปที่ใช้ปรุงซิ่นดาด ใช้กินก็เหมือนน้ำซุปที่เราเนี่ยนะครับ
แต่น้ำจิ้มอร่อยนะ
นม
น้ำจิ้มอร่อยไหม
น้ำจิ้มอร่อยเนาะ
อร่อย
อ๋อ เดี๋ยวค่อยชิมบ้างเด้อ
มันจะมีหลายสูตรน่ะ
ผสมกันเลยสามอัน
อ๋อ แล้วสูตร สูตรน้ำจิ้มมีอีหยังเนาะ บอกค่อยหน่อยได้
สูตรตัวนี้จะเอามาแต่อยู่ห้านแคมของตัวนั้นน่ะ
เค็มของเนาะ
นั่นแหละ
ที่ร้านเค็มของ นี่คือสูตรของ ของที่นี่เองนะเนาะ
นั่นแหละ
แล้วสองอันนี้ล่ะ
ตัวนี้เป็นของอยู่ที่นี่เอง อันนี้อยู่แคมคานน่ะ
เค็มคานอันนี้เนาะ
อันนี้เป็นอยู่ของห้านเฮาเฮ็ดเอง
อ๋ออยู่ที่ อ๋อ อยู่ที่สูตรด้วยเนาะ
จ้า
อ๋อ มีสูตรด้วยนะครับ น้ำจิ้มที่นี่นะครับ ลองชิมดูนะครับ อันไหนชอบไหนก็
จิ้มอร่อย
เลือกกินนะ
ได้ครับ เดี๋ยวอันนี้ทัวร์ ทำเดี๋ยวก่อนนะครับ ขออนุญาต ทำ
น้อง
ซิ่นดาดให้ทานหน่อย ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เราก็นำหมูมาปิ้งก่อนอันดับแรกนะครับ ปิ้งก่อนนะครับ ก็ให้มันเหมือนเหมือนกับกินในประเทศไทยแหละครับ แต่ผมอยากให้ดูบรรยากาศในประเทศลาว เพลงเนี้ย บรรยากาศร้านเนี่ยเหมือนเราไหม บางที่ของเราอาจจะเป็นแบบที่ที่นั่งดีๆ แต่ว่าที่นี่ก็เป็นเรื่องโต๊ะเรื่องอะไรก็มีเป็นเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับ โอเค เดี๋ยวผมย่างแล้ว แหมมันลื่นจริงเลยหมูที่นี่ <laughs> ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะหนึ่งชุดประมาณสองร้อยก็ไม่เยอะมากครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นผมสั่งมาเป็นเมนูหมูครับ เพราะวันนี้ผมทานเนื้อเป็นช่วงเช้าแล้ว ก็เป็นเนื้อหมูย่างครับ ย่างให้สุกก่อน แล้วก็จะเป็นหมูสามชั้นนะครับ อืม เอาไฟกำลังแรงครับ อันนี้น่าเป็นนมหมูนะครับ ถ้าผมทานไม่ผิดเมื่อกี้ผมสั่งนมหมูมา อันนี้ก็จะแล่นะครับ นมหมูนะครับ รอย่างให้สุกก่อนครับ แล้วก็ผักก็นี่ครับเคาะไข่ก่อน นี่สูตรของผมครับ เกใครกินแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ อันนี้แต่ผมสาธิตให้ดูก่อนนะครับ คนก็เริ่มมานะครับ เยอะละ อ่า แม่ถั่ว เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็คงกินนิดหน่อยครับ แล้วก็เดี๋ยวก็คงกินต่อถ่ายดูนิดหน่อยครับบรรยากาศในสปป.ลาว ฟังเพลงลาวไปเพราะนะครับอันนี้ผักสดมากเลยนะครับ ให้ดูผัก เป็นพวกเห็ดหอม พวกต้นกระหล่ำผักชีนะครับ ชอบอันนี้ ผมเน้น เน้น เน้นเห็ดดีกว่า อืม มาแล้วครับ น้ำจิ้มดีกว่า สูตรอันนี้อร่อยแล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวรอหมูสุก ขอชิมสักชิ้นสองชิ้นครับ แล้วก็เดี๋ยวผมคงไม่ได้ถ่ายแล้ว เหมือนการรบกวนคนอื่นเขา ก็กินอยู่ก็อยู่ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงครับ กว่าจะสุกโอ้ น่ากินมากครับ หมู หมู หมูสามชั้นรู้สึกจะน่ากินครับ สุกง่ายครับ ใกล้ๆจะสุกแล้ว อันนี้เสร็จแล้วครับ ก็กำลังสุก คนเยอะ ก็กำลังสุกนะครับ ให้ดู ครับ นี่ก็เป็นน้ำจิ้มสูตรนี่รวมกันสามอย่างเลย นะครับ ก็อร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวขอชิมก่อนครับ น้ำจิ้มอร่อยจริงครับ สูตรที่ลาวนี่ใช้ได้เลยอร่อยจริง อันนี้บอกเลยเพราะว่าผมกินหมูกระทะที่ประเทศไทยมาเยอะเหมือนกันหลายร้าน อร่อยครับน้ำจิ้มที่ลาวเนี่ยครับ อันนี้ผมเอารวมมาสามอย่างเลย อร่อยมากเลย เห็นปะ บอกกันตรงๆนะครับ น้ำจิ้มเขาอร่อยกว่าประเทศไทย อันนี้เรื่องจริงเลยที่ผมไปกินมานะ แต่ว่าไม่ไม่บอกร้านกันแล้วกัน อันนี้เป็นนมหมูนะครับ อีกชิ้นหนึ่งแล้วกัน แล้วก็กินผักแล้วก็เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายแล้ว นะครับ อืม ครับฝากไว้นะครับ มีข้อมูลกินที่นอนออนไลน์เข้ามาในทัวร์เอางี้ว่ากินแล้วเริ่มสุกแล้วครับเดี๋ยวคนถ่ายเขาไม่พอใจ นะครับ